สวัสดีครับต่อไปเราก็จะมาทดลองนะครับเรื่องการหักเหอีกเหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้จะเป็นการทดลองที่ สลับ ตรงข้ามกับครั้งที่แล้วนะครับที่แสงเดินทางจากอากาศไปสู่แก้วตัวนี้จะเอาการทดลอง นะครับแสงเดินทางจากแก้วไปสู่อากาศบ้างนะครับการทดลองก็เป็นเหมือนเดิมนะครับชุดอุปกรณ์ก็เป็นเหมือนเดิมเพียงแต่เราจะสลับนะครับด้านโค้งของแก้วนี่ครับ โค้งของแก้ว มาทางแหล่งกำเนิดแสงครับเวลาทดลองก็ทดลองเหมือนเดิมนะครับ ทดลองเหมือนเดิม นะครับก็โดยการใช้แหล่งกำเนิดแสงนะครับยิง นะครับ ให้ผ่านแก้วทีนี้เวลายิงนะครับต้องให้ผ่านจุดตัวนี้นะครับผ่านจุดศูนย์กลาง ของเลนให้ได้นะครับ ของแก้วให้ได้ นะครับก็จะได้แนวรังสีตกกระทบ กับรังสีสะท้อนโทษครับกับรังสีหักเห นะครับมุมข้างในนะครับมองอาจจะยังไม่เห็นนะครับ นักเรียนต้องทดลองไปเรื่อยๆจนกว่านะครับ เปลี่ยนมุมไปเรื่อยจนกว่านะครับ เห็นไหมครับสังเกตไหมครับ ว่า ถ้ามุมเปลี่ยนไปเป็นไงครับไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะครับ คราวนี้ถ้ามุมเปลี่ยนไปเรื่อยๆจะสังเกตเห็นดูนะครับรังสีอยู่ตรงนี้นะครับรังสีอยู่ตรงนี้ รังสีอยู่นี่สังเกตดีๆนะครับอ้าว รังสีนี่ เห็นไหมครับแนวมาทางนี้ถูกไหมครับ เริ่มขนานกับรอยต่อ แล้วนะครับเริ่มขนานกับรอยต่อ อย่างนี้เขาเรียกว่ามุมวิกฤตนะครับหาให้ได้ ทดลองจนมุมหักเหเนี่ยเป็นเก้าสิบองศา นะครับสังเกตนะครับ ถ้ามุมอื่นๆมันเป็นไงครับมุมอื่นๆนี่มันหักเหด้วยมุมน้อยๆใช่ไหมครับแต่พอเราเพิ่มมุมไปเรื่อยๆ นะเพิ่มมุมไปเรื่อยโอ้มันหักเห จนมุมหักเหเป็นเก้าสิบองศาทดลองจนกว่าจะได้มุมหักเหเป็นเก้าสิบองศาเพิ่มมุมไปเรื่อยๆ นะครับ หมุนแค่นิดเดียวก็ได้แล้วนะครับเก้าสิบองศาเพราะนั้นจะสังเกตเห็นความแตกต่างนะครับเพราะนั้น กรณีแบบนี้จะเห็นว่ารังสีเนี่ยมันสะท้อนกลับหมดแล้วเห็นไหมครับด้านนี้ นะ รังสีเกิดการสะท้อนกลับหมด นะครับเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ นะครับรังสีสะท้อนกลับหมด นะครับ รังสีเกิดการไม่เหมือนกับครั้งแรกนะครับที่หักเหด้านนี้นะครับ อ่ะมาเริ่มทดลองกันเลยนะครับ มาเริ่มทดลองกันเลยนะครับ ขั้นตอนก็เป็นเหมือนเดิมครับใช้เข็มหมุดปัก นะครับระนาบ นะครับ ก็ใช้รังสียิงเข้าไปนะครับ ให้ผ่านจุดไหนครับผ่านจุดตัดนะครับเราก็มาร์กรังสีนี้ไว้ รังสีหักเหนะครับ คนหนึ่งต้องจับอะไรครับ จับแหล่งกำเนิดแสงให้คงตัวเพราะนั้นแนวนี้ก็คือรังสีตกกระทบจุดนี้ก็จุดไป เสร็จแล้วนักเรียนก็ วัดมุม หรือจะเขียนกำกับไว้ หนึ่งคู่กับหนึ่ง